สวัสดีจ้าที่ละ ยายยุ่นเขามานอน ในบ้านก็เมื่อคืนค่ะพี่น้อง เออฝนตกดีมีดอกปีนี่ นี่ฝนจะตกอีกแล้ว เสียงหน้าก็ตก หัว หลังคาเถียงมันหัว ก็เลยเขามาก็เมื่อคืนเลยพี่น้อง มานอนในบ้านก็เมื่อคืน นี่ก็บ้านของน้องชาย หลานชาย เลี้ยงไก่เลี้ยงปลาเหมือนเดิมเจ้า การสอนมอไซค์พี่น้อง โอ้ยออกประกาศออกไปข้างนอกแล้วพี่น้อง ฝนตกฝนตก นี่เขามาหน้าบ้านเบิดแล้ว ฝนตก กล้าออกไปถ่ายข้างนอกแล้วพี่น้องเอ้ยยืนอยู่ในนี่ละ ยืนถ่ายอยู่ในหน้าบ้านนี่ละ ร้านซ่อมรถหลานชาย โอ้ยไปต้นพัดต้น นั่นฝนเข้ามาแล้ว โอ้ปีนี้ฝนดีฝนดีพี่น้อง ตกงามอยู่บ่มีฟ้าบ่มีลม ถึงเทื่อตกถึงฟ้าฮ้องหำหำหำยายยุ่นก็บ่กล้า ยกโทรศัพท์ขึ้นใส่แล้ว ย้านเนาะ เดี๋ยวไปอยู่ทุ่งนาก็บ่ค่อยกล้าถ่ายรูปดอกฝนตกอยู่ทุ่งนา นี่เราอยู่ในบ้านนี่แหละพี่น้อง อยู่ ยืนถ่ายอยู่หน้าบ้านนี่แหละ อืม ตกจั่งซี้ก็งามดีอยู่ดอกบ่มีลมฟ้าก็บ่ร้องบ่เหลื่อม อืม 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 ร้านซ่อมรถหลานชาย เศร้าเลยล่ะบัดนี้บางเบาลงแล้วค่อยลงแล้วฝน อยู่ในบ้านดีกว่า ไม่ได้เปิดไฟมืดตื้ออยู่พี่น้องบ้านกันในเรือน เออ นี่ก็นะจ้าพี่น้องสวัสดีค่ะ